อ่ะมาต่อนะครับ อีกคลิปหนึ่ง นะครับ ถัดมาทำอย่างไรจึงจะ success ในการลงทุนครับ โถไม่ได้ยาก สินทรัพย์ asset บนโลกนี้มีเท่าไหร่ใช้ความรู้ basic มา สินทรัพย์ asset บนโลกใบนี้มีหุ้น นะครับ ทอง แล้วก็ FX คือ currency คือถือเงินสดนะ แล้วก็ถือ BTC นะครับ ง่ายๆ เห็นไหม อะไรที่เป็นเทรนด์อยู่ก็เล่นตามนั้นนะครับ แต่ว่าเวลา bias เรา bias ขาขึ้น เพราะว่า ขาขึ้นเลขไม่อั้น ขาลงอั้นแค่ศูนย์นะครับ อ่ะ ยกตัวอย่าง bar chart ก็ได้ เปิดกราฟ day ขึ้นมา เอาอะไรก่อนดีหุ้นอ้าวหุ้น UK 100ตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ได้ อ้าว buy หรือ sell ราคาเนี้ย sideway ปะเป็น sideway ก็ไม่เล่นครับ ทิ้ง เมื่อกี้เรามีหุ้นอะไรนะ หุ้นอะไร หุ้นอะไรอีกนะ หุ้นทองไหมทองเปิดทองมา เดี๋ยวนะ เหลืองๆก่อน หาเหลืองๆก่อน เอ้า เมื่อกี้คั่นเหลืองๆไว้ไหมเหรอวะ เมื่อกี้คั่นเหลืองๆไว้ เดี๋ยวนะ อ๋อ เหลืองๆอยู่โน่น เหลืองๆอยู่โน่น สวยละ เหลืองๆอยู่โน่น เหลืองๆอยู่นี่ เหลืองอยู่นี่เพราะงั้นทองคำก็เป็น sideway อยู่นะครับ ก็ไม่เล่น ถัดมาเป็น FX ก็ไปดูพวก GJ ก็ได้ นะครับ กราฟไม่โหลดอ่ะ ไม่มันเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอโหลดกราฟแป๊บนึง เดี๋ยวสุ่มใหม่ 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 จะได้บันเทิงบันเทิงหน่อยนะครับ อย่างอันนี้ก็เหมือนกัน GJ ก็เป็น sideway งั้นแสดงว่าเงินมีลุ้นอยู่ใน Bitcoin นะครับ กราฟไม่โหลดอ่ะ ไม่มันเลย เดี๋ยวนะ ผมหาเหลืองๆก่อน เหลืองๆผมอยู่ไหนวะ เอ้า บิตคอยน์ไม่มีเหลืองๆ อ่ะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ <laughs> เราสุ่มใหม่นะ เราสุ่มใหม่นะ อ้าว เป็นกราฟตรงนี้ก็ได้ อ้าว อย่างหุ้นนะครับ หุ้นอันนี้เลยขวาสุดเลยหุ้น อันนี้เป็น sideway นะครับ แล้วก็เปิดทองคำมาดู ทองคำ ขอเหลืองๆหน่อยนะ เหลืองๆนี่เหลืองๆเหลืองๆนะครับ ทองคำเป็นขาลง อันนี้เราก็รู้แล้วว่า cycle นี้เรามีทองคำเป็นขาลง เราก็ sell gold ก่อน หนึ่งไม้นะครับ อันนี้ผมสุ่มมานะ ผมตรงไหนผมก็ไม่รู้จริงๆมันสุ่มมั่วมาก sell gold ก่อนนะ หุ้นทอง FX ก่อนดู GJ ก่อน GJ มีเทรนด์ไหม เหลืองๆเหลืองๆ GJ มีเทรนด์ไหม buy GJ แล้วกันตรงนี้เป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับ เพราะเขาเริ่มตั้ง higher high แล้ว นะ จริงๆ cycle GJ ตรงนี้ถ้า buy น่าจะ buy 3 ปี นะครับ เทรนด์นี้น่าจะวิ่งน่าจะนะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณสัก 75,000 pip ใน TD นะ ใช่ไหม ประมาณสัก3ปีแล้วก็ไปจบแถวๆเท่าไหร่วะ จบเดือนอะไรวะ น่าจะจบประมาณวันที่23 August 2015นะครับอันนี้ GJ นะแล้วก็อะไรกัน BTC Bitcoin เดี๋ยวผมหาเหลืองๆก่อน เหลืองๆจ๋า อย่าบอกนะ โอเคเหลืองๆไม่มี อ่ะ Bitcoin เหลืองไม่อ่ะไม่เป็นไร เอากลับมาเมื่อกี้ก่อนทองคำนะครับเมื่อกี้ทองคำเราตรงนี้ตรงนี้เรา sell gold นะ ไม่รู้ถูกหรือผิดนะวาง cut loss ไว้ก่อนนะครับถ้า sell ก็กด sell ราคานี้ได้เลยนะครับ cut loss ผมขอวางสัก high เดิมแล้วกัน นะครับ แถวนี้นะ สีขาวผมขอเป็น cut loss แล้วกันแล้วก็สีแดงเป็นตัวแทนฝั่ง sell นะครับ น่าจะ win เห็นไหม cut loss ขอเบิ้ลแล้วกัน ผมขอ sell เพิ่มถ้าราคาขึ้นมาถึงแนวต้านนะได้ของพอดีนะครับผมขอ sell เพิ่มถ้าราคามาถึงแนวต้านอีกรอบหนึ่ง ได้ของพอดี น่าจะลงละ new low ละนะครับพอ new low ปุ๊บผมขอ sell เพิ่มแล้วกันนะถ้าราคามาถึง ไหล่ขวาใน basic ถึงปะวะ ไม่ถึงต้องกดราคานี้แล้วล่ะ อ๋อลงพอดี ได้ของอีกรอบหนึ่งนะครับได้ของ2รอบนะ cut loss ทั้งหมดทั้งมวลผมขอเลื่อนมาสักดาวแท้ เบิ้ลลงมาอันนี้ผมขอ sell เพิ่มอันนี้น่าจะ all time low แล้วมั้ง ขอ all in เลยแล้วกันครับหมด max เลยแล้วกันนะ ไม่รู้ลงป่ะนะ น่าจะได้ นะครับ ลองดู ไม่รู้น่าจะได้ อ้าว win เฉย <laughs> ถือยาวต่อครับไม่ต้อง panic ถือยาวต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าดาวจะเสีย จนกว่าดาวจะเสียไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนู่นเลย นู่นเลยไปเรื่อยๆนู่นเลยจนกว่าดาวจะเสียดาวเสียบริเวณนี้อันนี้บริเวณอันนี้ยังไม่เสียนะไปเรื่อยๆก่อนนะ ดาวบริเวณนี้เสียแล้วยอมนะ เสียแล้วยอมนะ ยอมนะครับอันนี้ก็ take profit ได้เลยนะอันนี้ทองคำเราเก็บมาประมาณ 54,000 pip ล็อตหนึ่งมี 50,000 เหรียญนะครับถือยาว 2-3 ปีนะครับ แต่ค่า swap ก็โหดเหมือนกันนะที่เอาให้ดูในกลุ่มครับนะค่า swap นั่นโหดมากค่า swap ก็แพงนะเราไปถือ US ดีกว่านะครับ อีกอันนึงเมื่อกี้อะไรนะ ขอบลายเข้ามาก่อนหุ้นทอง forex เมื่อกี้หุ้นมัน sideway ถูกปะทองมันมีจังหวะวิ่งแล้วก็ FX ก็คือเป็น GJ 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 นี่ GJ เมื่อกี้เราโน้ตว่าอะไรวะ ถือยาว3ปีนะครับ น่าจะได้นะน่าจะได้ จริงด้วยได้จริงด้วย อันนี้ wave 4นะครับไม่ใช่ wave 4 wave 3ไป extend ต่ออีกสักตวง นะครับผมเลื่อนไปถึงนู่นเลยดีกว่า ไปถึงที่เราเขียนไว้เลยดีกว่า23 August ปี2015ก็ไปถึงนู่นเลยครับ23 August ปี2015นี่ไง แถวนี้ แถวๆ23 August ปี 2015 ป่ะ ใช่ป่ะปี 2015 เออ 2015 จริงด้วยนะครับแถวนี้ เห็นป่ะก็ TP นะครับง่ายจะตายห่า เล่นอะไรให้มันยากวะใช้พวก TD นะเดี๋ยวเราเรียนสดก็ได้อันนี้ 60,000 pip นะครับเมื่อกี้ทองเก็บ 50,000 อันนี้เก็บไป 60,000 แสน pip ละแสน pip ก็หลอตหนึ่งก็มีแสนเหรียญนะครับ เห็นป่ะ เพราะงั้นเห็นหรือยังครับว่ามันทำยังไงมันใช้แค่ Dow Theory TD แค่นั้นเองจบเลยนะครับแล้วก็ใช้การถือยาวนะครับแค่นั้นจบเลย นะ cycle หน้านะครับน่าจะเป็น Bitcoin บอกให้ก็ได้ cycle หน้าใน Bitcoin แน่นอนแต่ไม่ใช่ราคานี้ นะครับ น่าจะย่อลงมานะ ผมเดาๆนะน่าจะย่อแถวนี้แหละ ถ้ารับอยู่นะก็รับอยู่ถ้ารับไม่อยู่ก็ลงไปอีกหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยโค้งขึ้นมานะครับอันนี้ของ Bitcoin นะครับเห็นปะเออง่ายแต่หา จริงๆมันแล้วแต่คนนะถ้า ความง่ายความยากแต่ละคนนะแม่งไม่เท่ากันสมมุติถ้าจะให้ผมไปไถนา แข่งกับควายผมสู้ไม่ได้ผมแพ้ควายแน่นอนยอมแพ้ตั้งแต่ตรงนี้เลย แต่ถ้าให้ควายมา เล่นเคาน์เตอร์กับผมนะผมชนะแน่นอน <laughs> ยิงโคตรแม่นอะ <laughs> headshot ตลอดนะครับ นะถ้าจะให้สมมุติถ้าจะให้อะไรอ่ะถ้าจะให้เราไปอะไรอ่ะ เราไปทำงานที่เราไม่ถนัดมันก็ ไม่ถนัดครับมันไม่ใช่ทุกคนที่จะ deserve เกิดมาเพื่อการลงทุน นะครับเคยได้ยินมามัน อยู่ไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนเก่งได้เพราะงั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าเราฝึกฝนเรา skill เราขนาดไหนนะครับ นะ เห็นไหมเพราะงั้นรู้ยังว่าคำตอบนี้คืออะไรก็ Bitcoin <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะนี่ล้อเล่นไม่เกี่ยวกับการชักชวนทางการลงทุนนะนั่นมุกนะครับอันนั้นขำๆนะครับ อ่ะถัดมานะครับGold or Bitcoin นะครับผมบอกให้เลย ผมว่า Bitcoin น่าจะมานะครับทองผมไม่ค่อยชอบเล่น ทองผมว่าเล่นขาลงน่าจะมัน นะครับ Bitcoin ผมว่ารอเล่นขาขึ้นดีกว่าทองรอฉีดยานิดนึงรอสะบัดสะบงสะบัดนิดนึง น่าจะแถวนี้ย้ำ worst line แล้วก็ลงต่อเนี่ยน่าจะลงยาว แล้วก็เอาเงินมาให้ Bitcoin สมมติว่าถ้าทองคำเนี่ยmarket cap เขาประมาณสัก11 trillion นะครับ BTC เนี่ย ถ้าเขาดึง market cap จากทองคำมาได้ทองคำสมมติว่าจากเท่าไหร่อ่ะ จาก2025ราคานี้สมมติว่าลงมาสักประมาณ 1,300 นะครับ market cap หายไปน่าจะประมาณหายไป 40% นะครับถ้า market cap หายลบ 40% เนี่ย แสดงว่าจาก11 trillion น่าจะไหลมาประมาณสัก5 trillion นะครับ5 trillion เนี่ยถ้าเข้าไป Bitcoin เนี่ยนะครับตอนนี้ Bitcoin มันประมาณสัก 0.5 trillion ที่ราคาประมาณสัก 800,000 800,000 900,000 เพราะงั้นก็จะได้ว่า Bitcoin 1 BTC เนี่ย นะครับเท่ากับ10ล้านบาท โดยประมาณ นะครับ น่าจะนะถ้าทองลงนะถ้าทองลงก็1 BTC ถ้าเขาแย่ง volume มาได้นะ1 BTC ก็จะเท่ากับเนี่ย10 ล้าน บาท ไม่รู้เขียนไว้ก่อนถึงเดี๋ยวค่อยขิง <laughs> รู้สึกว่าน่าจะช่วง halving เนี่ยครับ halving น่าจะปีอะไรวะ2025อะไรเงี้ยแหละ น่าจะนะน่าจะประมาณ2025ช่วง halving เสร็จ นะครับ อ้าว เนี่ยอันนี้ผมก็ยังขุดเหรียญเฉียอยู่เห็นไหมยังขุดอยู่เรื่อยๆนะครับก็ขุดไปเรื่อยครับ จริงๆน่าเปิด ไหนแฮกขึ้นมาขุดแม่งซะเลย <laughs> ทำไมความจำไม่ดีจำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับ ให้อยู่ลองนึกภาพตามนะ ผมให้นึกภาพตามอย่างนี้ นึกภาพตามนะ เมื่อตอนยูอายุ18เนี่ยนะครับถึงยูอายุ22เนี่ย ยูทำอะไรอยู่ เรียนมหาลัยอยู่ถูกปะ เรียนมหาลัยถูกปะ นึกภาพนะตอนนั้นเนี่ยคุณสามารถ clarify ได้เลยอะตั้งแต่ปีหนึ่ง ทำอะไรบ้างเข้ามารับน้อง เฟรชชี่อะไรอย่างงี้ปีสอง ถ้าเป็นผู้หญิงก็จากกระโปรงพีทเริ่มเป็นกระโปรงอะไรไม่รู้อะที่เป็นกระโปรงรัดๆขึ้นนะครับ อย่างผู้ชายก็จะเริ่มใส่เกงยีนไปเรียนละ ถ้าเป็นวิทย์วะก็เริ่มใส่ช็อปนะครับรู้สึกช็อปใส่ตั้งปีหนึ่งแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าปีสอง ปีสองนี่ใส่ยีนขาดใส่ช็อปละ ปีสามของเราก็เริ่มทำฝึกงานเริ่มทำโปรเจกต์จบนะครับปีสี่ป่ะบางคนก็ฝึกงานปีสี่เห็นไหม ถ้าชีวิตตอนมหาลัยเนี่ยสังเกตนะอันเนี้ยเราแยกได้เป็นรายปีเลยทั้ง4ปีนี่แหละ เอาชีวิตตอนวัยรุ่นด้วยตอนมัธยมด้วย นะครับตอนมัธยมสังเกตนะตั้งแต่ม.1 เนี่ย ถึงม.6 เอาถึงม.3 ก่อน ถึงม.3 เนี่ยคุณสามารถนึกความทรงจำได้เลยว่าตอนถึงม.1 ถึงม.3 ทำอะไรอยู่ไปสอบเข้าเตรียมอุดมหรือเปล่าสอบเข้าสวนกุหลาบ หรือไปสอบเข้าโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้หรือว่าเป็นช่วงแบบกำลังเฟี้ยวเลยกำลังสนเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็ช่วงม.3 ถึงม.6 กำลังแบบช่วงเตรียมเข้ามหาลัยเลยช่วงอะไรอะ เรียนพิเศษจารย์อุจารย์ประกิตเผ่าเรียน Access อะไรเงี้ยโหแต่ก่อนแม่งผมเรียนโคตรเยอะเลย <laughs> บันเทิงดี นะครับเนี่ยจะสังเกตไหมครับว่าถ้าเป็นช่วง uni ช่วงมัธยมเนี่ย สังเกตเวลานะมัธยมเนี่ยแค่6ปี uni เนี่ยแค่4ปีทั้งหมดอ่ะ10 year แค่10ปีเนี่ยคุณสามารถจำแนกได้เลยเป็นปีๆเลยว่าเฮ้ย ปีนี้ฉันทำอะไรอยู่ปีนั้นฉันทำอะไรอยู่ลองมาเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งนะ หลังเรียนจบก่อน หลังเรียนจบเนี่ยอายุตั้งแต่23เนี่ย จนถึงเอาอายุ33เลยอ้าว ผมถามหน่อย จำอะไรได้บ้างจำอะไรได้บ้าง ศูนย์ถูกป่ะจำอะไรแทบไม่ได้เลย อย่าว่าแต่แยกรายปีเลยแม่งจำอะไรไม่ออกจำอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เพราะว่าอะไรมันเป็นงาน routine มันติดอยู่ใน rat race ถูกไหมครับมันเป็นงาน routine มัน ตื่นเช้ามาทำงานนู้นงานนี้เราทำงานเพื่อเลี้ยงชีพหาเงินเข้าบ้านทุกๆเดือน งาน routine เราจำอะไรแทบไม่ได้เลยเราจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเราออกไปตลาดสดครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เราออกไปปาร์ตี้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ มันจำไม่ได้ด้วยและจำประสบการณ์ที่ทำงานดีๆอาจจะจำแทบไม่ค่อยได้นึกออกไหมครับ นึกออกยังเพราะงั้นเนี่ย อันเนี้ยผมเรียกว่าเป็น lost memory นะครับเป็นความทรงจำที่หายไปซึ่ง บางคนหายเป็น10ปีบางคนหายเป็น20ปีซึ่งลองนึกดูดิตอนอยู่ทำงานเนี่ยไอ้10 20ปีนั้นจำอะไรนั้นไม่ได้เลย นึกออกไหมครับเพราะงั้นนี่แหละคือสมองมนุษย์งานอะไรก็ตามถ้าเป็นรูทีนที่เป็นความทรงจำแบบ ไม่ได้น่าประทับใจมากมันก็จะจำใส่ cerebrum ไม่ได้นะครับแต่ยกเว้นบางคนนะบางคนเขาเป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นช่วงที่แบบตั้งบริษัทใหม่อะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างเฟี้ยวหน่อยแบบ ดีลธุรกิจดีลนู่นดีลนี่ก็จะมีความทรงจำที่ดีหน่อยนะครับแล้วแต่คนนะ เพราะงั้นเนี่ยนะครับ ทำไมความจำไม่ค่อยดีเลยมันขึ้นอยู่กับว่าอยู่ดึงความทรงจำอะไรขึ้นมาแล้วไอ้ข้อ5เนี่ยนะครับก็จะไปสอดคล้องกับช่วงข้อสมาธิสั้นนะครับ อยู่เล่น เล่น Shorts เยอะหรือเปล่าเล่นอะไรอะเล่น TikTok เยอะหรือเปล่าถ้าเล่นเยอะนั่นแหละ สาเหตุของสมาธิสั้นเพราะงั้นสิ่งที่ต้องทำก็คืออย่าเล่นนะครับเราก็พยายาม อดเปรี้ยวไว้กินหวานเขาเรียกว่า delay immediate gratification นะครับ สะกดไงวะ delay delay นะครับ immediate อดเปรี้ยวไว้กินหวานนั่นแหละ นะ delay immediate gratification คืออดเปรี้ยวไว้กินหวานคือพยายามลองฝึกหาอะไรยากๆทำดูก่อนอย่างเช่นซ้อมกราฟก็ได้นะครับเนี่ยผมซ้อมกราฟให้ดู M15 ก็ได้ M15 ก็นะครับเดี๋ยวขอโหลดแป๊บหนึ่งนะ อุ๊ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยแล้วกราฟแม่งมั่วชิบหายละ อ้าว สมมติเปิดกราฟมาเดี๋ยวขอ mark แท่งไว้ก่อน อ่ะเนี่ย buy หรือ sell เนี่ย buy หรือ sell เร็วๆเอาเร็วๆ buy หรือ sell buy ไหมเขียว น่ะผิดครับ sell ครับ อ้าวเชี่ยขึ้น <laughs> อ๋อใช่เปิดผิดแท่งขออภัย มา15 15แท่งนี้นี่หว่า ถูก เปิดผิดแท่งอ๋อเวลา แม่งเดี๋ยวซูมใหม่ซูมใหม่ ซูมใหม่ อ๋อ15 15แท่งนี้แม่งซูมผิดแท่งแท่งนี้นี่15 15แท่งนี้อันนี้ไง นี่15 30อ้าวซูมผิดแท่งซะงั้น <laughs> ขา buy นะครับ แต่ขา buy เนี่ยมัน buy ประมาณสัก9แท่งนะครับก็นับไปจนถึงประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณสักแท่ง17นะครับก็มาไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 take profit พอดีเห็นไหมครับ เห็นไหม เราก็ซ้อมวันอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวนะเอาวันที่มีเทรนด์ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น มีวัน Nonfarm ไหมหาวัน Nonfarm หน่อยดิ เดี๋ยวนะวัน Nonfarm น่าจะอยู่วันไหนวะ วัน Nonfarm อะเดี๋ยวนะผมขอเปิด M5 แล้วกันวัน Nonfarm Nonfarm วันที่เท่าไหร่วะวันที่2วะ2เดือนที่แล้ว เนี่ยแล้วบางทีเนี่ยเราไปโดนกราฟมันสกิดเล่นเนี่ยอย่างเช่นแท่งเนี้ยเนี่ยแท่งเนี้ยแท่งเนี้ย เนี่ย 1 2 3 4 5 1 5อ่ะเนี่ย buy หรือ sell เนี่ยบางทีเราไปโดนกราฟมันสกิดเล่นนะครับอย่างบางทีแท่งเนี้ยเขียวแม่งมอง buy จริงมึงก็ผิด เพราะว่าเนี่ย head and shoulder ตัวเบลเลอร์เนี่ย เห็นป่ะ head and shoulder ตัวเบลเลอร์มึงมอง sell เดเนี่ย sell ลงไป เนี่ยง่ายได้หาแล้วก็เบิ้ล เห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยก็ไปหากราฟฝึกเล่น M5 ก็ได้นะครับผมขอวัน Nonfarm ก่อน วัน Nonfarm นะเดี๋ยวนะวัน Nonfarm วันไหนวะ แล้วมันกราฟมันหายไปวะมัน Nonfarm ช่างมันละ <laughs> หาไม่เจอช่างแม่ง นะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆฝึกเราก็ไปฝึกความทรงจำก็ได้ว่าเอ๊ะเวลาเล่นกราฟเล่นยังไงดีนะครับ หรือไม่ก็ฝึกวิลเลียมก็ได้นะครับฝึกวิลเลียมก็วิลเลียมฝึกไงวะเดี๋ยวนะ เฮ้ยวัน Nonfarm ผมหายอะ หายจริงนะเนี่ย เจอละ รอ Nonfarm ออกนะเดี๋ยวรอ Nonfarm ออกนิดนึง ขอซูมกราฟก่อนอย่างนี้ก่อนมันจะได้เห็นแท่งไง ไม่งั้นตัวเวลามันจะเหลื่อม นะครับ รอเขาประกาศ Nonfarm นิดนึงอันนี้เป็น Nonfarm สักวันที่2 June นะก็ ประกาศ Nonfarm ประมาณช่วง นี้ สมมติว่าถ้า you bet ก่อน non farm นะ แท่งแดงเนี่ยยังไงก็ bet sell ถูกป่ะซึ่งจริง ๆ มันผิด เพราะว่าแท่งหน้าจะสะบัดเล่นเห็นไหม แท่งเนี้ย bet buy ใช่ป่ะผิดอีกนะครับเพราะว่าแท่งหน้าก็จะสะบัดลงมาอีกอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นว่ามันก็จะผิดไปเรื่อยๆ เพราะงั้นเวลาเรา เล่นกราฟเนี่ยนะครับรอมัน settle ให้เสร็จก่อน settle ให้เสร็จก็คือหมายความว่าเรามันเสียดาวให้เสร็จก่อนเนี่ยมันอาจจะรอสักเสียดาวแท้สักตัวก็ได้เนี่ย เสียดาวแท้เรียบร้อยแล้วเออ ไอเนี้ย sell ต่อ เพราะงั้นขา sell เรานับไป7แท่งนะครับ แดงนับ1นะ แล้วก็ doji นับ2นะครับ แล้วก็ 3 4 5 6 7 take profit ก่อน 1 ชุด พอ take profit แล้วขา buy นับไป 7 แท่งนะครับ ก็นับ buy มา 1 2 3 4 5 6 แท่งหน้าแดงละ 7 เห็นปะ แท่งหน้าก็แท่งต่อมาแท่งที่ 8 แท่งต่อมันต้องเป็นแท่ง confirm นะครับ แท่ง confirm ก็ต้องแดงลงมาประมาณนี้ประมาณ 570 pip โดยประมาณ นะครับ ก็เป็นแท่งแดงลงมา เห็นไหม ก็จะได้ละ แล้วก็เล่นขาลงต่ออีกหนึ่งชุดขาลงนับ 7 แท่งครับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็อันเนี้ยมันเริ่มมี half Q แล้ว แล้วก็เล่น sell ต่อ sell รู้สึก sell 3 แท่งใช่ปะ7 2 3อ่ะ3แท่งก็ 1 2 3 แท่ง มี new low อีกทักแท่งหนึ่ง นะครับ แบบนี้แล้วก็ take profit นะครับ เพราะว่าเป็น wave 5แล้วอาจจะเล่น buy สวนขึ้นมาขา buy เนี่ยเรานับ นับนับอันนี้นะ ก้อนเนี่ยมันมีทั้งหมด 7 แท่งถูกไหมครับ เราก็เอา 7 หาร 2 เท่ากับ 3.5 เพราะงั้นขา buy เรานับ 3.5 ซึ่งใน 3.5 ก็จะมีนี่เขียว เขียว แล้วก็เขียว คล้ายๆเป็น 3 ขยาย แต่ว่าเป็น 3 ขยายแบบกระชากนะครับ ก็จะกระชาก 1 กระชาก 2 กระชาก 3 แบบนี้เห็นไหม เราก็เล่นขา sell ต่อขา sell เนี่ยก็จะไล่คงที่ลงมานะครับ สักชุด 2 ชุด ก็ไล่คงที่ลงมา แบบนี้จนกระทั่งมาถึง low เดิม ก็ น่าจะลงไปคงที่ เห็นปะก็เป็นคงที่ลงมา แล้วก็ตอนจะทะลุ low เดิมได้ปุ๊บ เดี๋ยวมันจะมีเขียวหลอกเป็น false break มาแท่งหนึ่งแล้วก็แดงลงมา เป็นแท่งใหญ่แบบนี้ แท่งนี้ประมาณ 506 pip โดยประมาณ เพราะว่าเป็นทคฟนะครับ อ่ะ ลงมาเรียบร้อย เห็นปะเรียบร้อย ง่ายจะตาย แล้วก็ sell ไปเรื่อยๆครับ ยัด sell ไปเรื่อยๆ ได้ขาตรงเทรนทั้งเทรน เป็นคงที่ เห็นปะง่ายใจหา นะครับ ต้องตัดคลิปอีกแล้ว อ่ะ ตัดสัก part แล้วกันนะครับ